อากาศก็ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะดีนะ <coughs> ก็วันนี้ก็คงเป็นการประชุมครม.ปกตินะครับในฐานะรัฐบาลรักษาการนะ และช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องที่เข้ามาพิจารณาซึ่งก็ไม่เป็นผลผูกพันอะไรเป็นเรื่องของการประชุม ในเวทีต่างประเทศนะครับก็เป็นเรื่องของ ตามหลักการที่เราวางไว้แล้วทั้งหมดนะครับมีหลายเรื่องด้วยกันวันนี้ หลายการประชุมนะ แล้วก็หลายแถลงการณ์นะครับ ซึ่งก็คงไม่มีผลผูกพันอะไรทั้งสิ้นเป็นเรื่องของแนวปฏิบัติต่างๆนะครับที่เราจะเป็นต้องร่วมมือกับ ภูมิภาคต่างๆประเทศต่างๆนะครับตอนนี้ก็คงต้องสานต่อกันในรัฐบาลต่อไปอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่ผมคิดว่าสื่อมวลชนก็ต้องการจะถามผมนั่นแหละนะ ก็ผมในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับรักษาการอยู่ในขณะนี้แล้วก็ครม.รักษาการในขณะนี้ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณเศรษฐา ที่ได้ผ่านการพิจารณานะครับในกระบวนการรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็แต่ ที่เหลือมันก็มีกระบวนการขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับก็คงเข้าใจกันนะ วันนี้เราได้นายกก็รอโปรดเกล้าใช่ไหมเป็นพระอำนาจและก็พระราชวิชัยของพระองค์ท่านอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของ การจัดครม.ใช่ไหม ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแต่แล้วก็จะเสนอทูลเกล้าขึ้นไปนะเมื่อทรงมีพระราชโปรดเกล้าว่า ก็กำหนดวันถวายสัตย์นะเพราะฉะนั้น รัฐบาลผมก็จะหมดหน้าที่ก่อน พร้อมกันตอนนั้นแหละนะคือต้องมีพิธีถวายสัตย์ก่อนมีครม.เรียบร้อยมีการผ่านเรียบร้อยนั้นผมก็หมดหน้าที่ของผมไปแล้วนะครับก็ คงแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในการบริหารราชการแผ่นดินในโอกาสต่อไปนะครับ ก็คงมีห่วงและเวลาอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ก็มีเรื่องของการจัดตั้งครม.ใหม่อันนี้ถ้าประมาณการไปแล้วก็ใช้เวลาอีกนิดหน่อยแหละไม่กี่วันหรอกนะรวมความไปถึงเรื่องตัวคุณสมบัติด้วยให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็จะเริ่มดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนไปตามนี้ แล้วก็ทูลเกล้าถวายส่งลงพระมาภิไธย <coughs> แล้วมีการ อะไรล่ะอันนี้คือเรื่องครม.ใช่ไหมหลังนั้นก็เป็นเรื่องกำหนดวันถวายสัตย์นะครับกระบวนการแต่ก็เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะครับก็ขอให้ใจเย็นกันนิดนึงแล้วกันนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแล้วก็อย่าเอาปัญหาไปใส่ให้กับใครทั้งสิ้น นะเราก็รับในกติกาทั้งหมดนะกระบวนการประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องของสภาเรื่องของ การเมืองก็ว่ากันไปนะ
นายกจะริเริ่มประเพณีเชิญนายกใหม่มาพบ ฝากพูดคุยที่ทำเนียบก่อนที่จะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะ
ก็ดูสถานการณ์ก่อนเนาะ ก็วันนี้ก็แสดงความดีแล้วไงในนามของครม.ด้วยนะจ๊ะ
แล้วในการแต่งตั้งชุดข้าราชการระดับสูงนะคะที่เหลืออยู่
ก็อันไหนที่ทำได้ก็ทำนะมันอยู่ที่กฎหมายอยู่ที่พรบอยู่ในต่างๆเหล่านี้นะ หลายอย่างก็จะอาจจะต้องเป็นต้องทำเพราะว่ามันระยะเวลามันจำกัดแล้วนะมันจะมีปัญหาต่อไปอนาคตอันไหนที่ทำได้ก็ทำอันไหนที่ทำไม่ได้เราก็ต้องให้บ้านใหม่ไปทำนะอันนี้ทราบดีอยู่แล้วล่ะนะ
ท่านนายกจะฝากงานอะไรไปถึงรัฐบาลชุดหน้า
ก็คงไม่ต้องฝากอะมั้งก็งานทั้งหมดมันก็อยู่ในครม.ในหน่วยราชการทั้งหมดอยู่แล้วเลยนะทั้งหมดแผนงาน ที่ทำในปัจจุบันที่ต้องทำใหม่ที่ต้องทำต่ออันนี้ก็สุดแล้วแต่รัฐบาลใหม่จะพิจารณาแล้วนะ
อย่างรองอนุทินอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เป็น
อ๋อไม่ ถามงี้ผมไม่ตอบไม่มีอะไรตอบผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง
นายกคะ
อะไร
อย่างเมื่อวานนี้ปรากฏการณ์การโหวตในสภาของสว
อ๋อ
การ
เพราะว่าเขามองว่าเป็นการหักกันระหว่างพรรคกับประวิตรนะคะเป็นฝ่ายของสว
นายกใจหายไหมคะใจหายไหมคะอาจารย์